สวัสดีครับผมลีนะครับมิสเตอร์ลีกับทาง Sportster Thailand และก็ Volkswagen นะครับ วันนี้นี่ เรามีกิจกรรมขี่ทริปไปปราณบุรีนะครับ ก็สองวันหนึ่งคืนนะฮะ อันนี้สมาชิกของเรานะครับผม วันนี้เรามาทริปนะฮะมีหลายคันเลย ถ้าจะนับเป็นเอาเป็นฮาร์เลย์ก็จะมี หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองลำนะครับ สิบสองลำที่วิ่งกันมานะครับผมอันนี้ก็แฟตบอย ผมพี่ปอนนะครับผมนลองอันนี้รถผมเองนะครับ ก็ มา ที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านแรกนะครับเป็นร้านอาหาร นะ จุดแรกเลย มาทุกท่านมาที่ร้านอาหารก่อนนะครับมันจะมีส่วนหนึ่ง ไปแล้วนะฮะก็มีพี่บอยโอบลุงมอส ก็ไปที่นั่นก่อนละ ที่ปานเลยนะครับตอนนี้เรามาแวะกินข้าวกันก่อนเช้าที่ร้านนี้นะครับเป็นอาหารตามสั่งแล้วก็มีผัดไทยกุ้งสดมีอะไร นี่พี่ตู่ กำลังลังเลอยู่ว่าจะกินอะไรดี
ต้มยำปลาทู
อ่าตูนก็ลังเลอยู่ครับผมวันนี้ Sportster S มา อืม โอ้ เอากล้องมาวันนี้ สั่งได้เลยกินข้าวกันก่อน นี่ นิก อ่า ทุกคนนะฮะ ดูอาหารก่อน ผมมีหลายอย่างเลย ก็มาแวะกันจุดนี้ครับเดี๋ยวเราจะ ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งคลองโคนข้างในเมื่อกี้มารถติดมากเลยข้างนอก นะครับใช้ความเร็วกันได้พอประมาณนะฮะ ก็ได้นี่
หมูด้วย
แล้วข้าวเหนียวเป็นสีด้วยดิ
มี คือคือข้าวจี้หน่อยแต่ว่า ข้าวเหนียวดำมีอัน
งั้นเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกที ตอนนี้เนี่ย เรามาถึงอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาแวะทานข้าวกลางวัน ซึ่งร้านนี้เนี่ย เป็นร้านที่ชื่อว่าข้าวแกงสามนงนะครับ ก็จะ ทีมงานเนี่ยตอนแรกบอกจะไม่กินครับทุกคนบอกไม่กิน พอขับมาประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบโลเริ่มหิวแล้วนะ น่ะพี่ตู่ หิวไหม
ดีครับ
จานนิก เป็นไงบ้าง
ขับมาสนุกมากเลย
โอ้โห
มาแวะทานข้าวกันครับ
พี่ตูนตอนแรกจะไม่กินข้าวไม่ใช่เหรอ
ต้องกินแล้วพี่
ไม่ต้องกินแล้วนะขับมาแปดสิบโลเอง ข้าวแกงสามนงนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะฮะสังเกตได้ว่า เปิดข้าวแกงแล้วก็ตักเอาเองนะครับ อ่าคุณ คุณป้าสวัสดีครับคุณป้าครับ อันนี้คือเป็นข้าวแกงแบบว่าให้ตักเอาเองเลยเหรอ จริงป่ะ โอ้โหนี่เนี่ยตักเอาเองเลยนะเห็นไหมฮะ ไม่ใช่ว่าป้าตักให้อ่ะแล้วเกิดเขาตักมากตักน้อยอ่ะไม่เป็นไร คุณป้าชื่ออะไรฮะเนี่ย ป้าชื่ออะไร ป้าน้อย ป้าน้อยอ๋อ นี่นี่เนี่ยทุกคนบุฟเฟ่กันเองเลยนะ เห็นไหมฮะ
น่ากินครับ
นี่ทำอย่างกับบาทพระเลยเนี่ยเนี่ย โอ้โหเฮ้ย ร้านบุฟเฟ่ข้าวแกงอ่ะ
ครับผมดูครับสุดยอดครับ
ก็พี่บีบอกว่าจะไม่กินไม่ใช่ครับ
เราเห็นคะแนนเนื้อแล้วอดไม่ได้จริงครับผม
ไม่ได้นะไม่ได้
ดูดีน่าทานแค่ไหนครับ
โอ้น่าทานนะ นี่คือข้าวแกงบุฟเฟ่นะ พี่โอ โหนี่ธุรกิจพันล้านเลยนะเนี่ย สัมภาษณ์หน่อย ผมจะมาพามารู้จักพี่มิก พี่มิกสวัสดีครับ
ครับ
อ่าพี่มิกจากจากหัวหิน
มิก หัวหินครับ
ครับอยู่
จากแองอาลาวบาดิโดสครับ
แองอาราบดีโดสวันนี้มามามาร่วมทริปด้วยกันเนาะ
ครับ ได้ครับผมครับ
โอ้ต้องขอบคุณนะฮะอ่า
ได้มาจากทีมลูกหมีเป็นลูกค้าลูกหมีอยู่
ครับผมครับผมก็นี่หลายคนก็เป็นลูกค้าลูกหมีคันนี้
ได้เจอกัน ได้
อ่า
ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวเราทานข้าวที่นี่เสร็จนะ แล้วเราจะเดินทางไปกันต่อที่อ่า พี่หน่อยรีสอร์ทปราณบุรีรีสอร์ทพี่หน่อย
สวนกระแส The Pizza Company ซื้อหนึ่ง
พิซซ่า
หนึ่งตรึงความ
ไม่เดี๋ยวเราจะไปที่พี่หน่อยปราณบุรีกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราทานข้าวกลางวันกันก่อนนะ แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านอีกที โอเคครับ
Twenty minutes later.
เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงตรงไมอามี่ นี่นะ ผ่านไมอามี่นะ
ถ้าใครมาปราณบุรีนะครับ ต้องมาแวะแถวที่นี่
เฉียบเลย จากตรงนี้ไปที่พักเราก็ไม่ไกลแล้ว
ไม่ไกลครับ
โอเค โอ้โห นี่ไงต้นตาลสามต้นนี้ นะครับ signature ลมแรงมาก เดี๋ยวเราต้องรีบถ่ายและรีบไป เพราะว่าเดี๋ยวพี่พี่น้องตำรวจเขาจะมาถาม นี่หลายๆคนนะครับ โอ้โห นี่ ให้ลมมันเป่า ลมเย็นๆเป่าเครื่องที่มาร้อนๆ ก็เดี๋ยว เราจะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันนะครับ เดี๋ยวผมไปขอถ่ายภาพนิ่งก่อนแล้วผมจะเก็บภาพมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็สักครู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีโอเค ตอนนี้เนี่ยผมเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายก็คือที่ บ้านพักของน้อยรีสอร์ทนะครับ ผมปราณบุรีน้อยรีสอร์ทก็ สมาชิกเราก็เช็คอินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ นะครับ อ่า ก็มี ครับผม อ่าจัดเตรียมจัดเต็ม แหม พี่อู๋ก็มาพี่โอก็มาพี่โอบก็มา พี่เกียรติก็มาพี่บอยก็อยู่พี่โอ๊ตก็อ่ากำลังล่ำสุราอยู่
ผมไม่ไหวแล้ว
นะครับส่วนพี่ตู่ก็แช่น้ำอยู่นะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับผมแล้วก็คิดว่าเนี่ยตอนวันเดี๋ยวตอนเย็นนู่นริมเลนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตอนคืนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะจบทริปแบบ งามๆกันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลงไปเล่นน้ำให้ดูอ่านะพี่เอานะ ลงลงนะ
ลงครับ
วันนี้ปิดทริปนะฮะเรามาที่ปราณบุรีนะครับเข้าที่พักเรียบร้อย นะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะมาจัดปาร์ตี้ริมทะเลกันก็เป็นกลุ่มของ ทางเป็นทริป Family ของ Unforsaken แล้วก็มีพี่น้องในกลุ่มอื่นก็มาร่วมแจมด้วยแต่ถือว่าเป็นอะไรที่เราทุกๆเดือนกุมภาพันธ์เราจะจัดแบบนี้นะครับแล้วก็มีความคึกคื้นนะฮะนั่นก็คือครอบครัวของเรานะฮะก็มา ตรงนั้นนะครับผมนะฮะเห็นไหมฮะ ก็ งั้นเดี๋ยวเราก็ลาจากกันไปตรงนี้นะครับกับภาพบรรยากาศปิดท้ายกินอาหารกันซึ่งเป็นปกติของพวกเราอยู่แล้วนะครับ ก็ไปขับรถเล่นกันต่อนะครับ เอาละครับลากันไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีสวัสดีครับ
อยู่กรุงเทพวันนี้พี่โหย กลับไปจะเจอไง
ผมจัดโต๊ะละจานโต๊ะละจาน
เลยคุณดี
เป็นไงล่ะ โอเคปะล่ะ ผมบอกแล้วถ้าให้ผมแมนเนจอ่ะ กินกันแน่นๆนะบอกเลย
เรียนคณะอะไรนะ
อ่าดูกล้องกันหน่อยเฮ้อ อย่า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 มัวแต่หิวนะ โอ้ก้างนึ่ง ซอ ซอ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  ฮัลโหลซอมองกล้องหน่อย
รวมไหมนะ มามาจะได้ประหยัด
นี่นี่ซอนั่งนี่ครอบครัวซอ
เอาลูกไปเลี้ยงให้หน่อยนะ
อะไรเนี่ย
โคเปอร์น้อย
แม่งจิกชิบหายเลย
ไม่จริง
พี่ปอนไปกินข้าวกินข้าว มานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกันตรงนี้ ไม่ของ ของอะไรวะเนี่ย
พอแล้วนะ พี่เปล่า